ดวงรายวันวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2569 สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ 1. ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ท่านจะรู้สึกอ่อนไหวและเปี่ยมไปด้วยจินตนาการ พลังของดวงจันทร์ 2. ในวันนี้จะทำให้ท่านมีสัญชาตญาณที่แม่นยำและมีความคิดสร้างสรรค์ทางศิลปะที่ยอดเยี่ยม บรรยากาศรอบตัวท่านจะดูนุ่มนวลแต่แฝงไปด้วยความแปรปรวนทางอารมณ์ เหมือนคลื่นใต้น้ำ เป็นวันที่ดีสำหรับการทำงานที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อน งานบริการ หรืองานที่ต้องเข้าถึงจิตใจผู้คน การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ในวันนี้จะมาจากการใช้อารมณ์และความรู้สึกนำทางมากกว่าเหตุผล ซึ่งอาจจะดีในแง่ของความแปลกใหม่ แต่น่ากังวลในเรื่องความรอบคอบ 2. การงาน ทำทำนาย งานด้านบริการ งานโรงแรม อาหาร ความสวยงาม หรืองานศิลปะจะโดดเด่นเป็นพิเศษ ท่านจะมีความสามารถในการประนีประนอม และแก้ปัญหาความขัดแย้งของคนในทีมได้ดี เพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้หญิงจะให้ความช่วยเหลือเกื้อกูล การนำเสนอผลงานควรเน้นเรื่องภาพลักษณ์และความสวยงาม มากกว่าข้อมูลดิบๆ งานเสริมที่มีโอกาสคือการขายของออนไลน์ หรือการทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ ข้อควรระวัง ความลังเลและไม่กล้าตัดสินใจเด็ดขาด อาจทำให้งานล่าช้า หรือถูกมองว่าขาดภาวะผู้นำ ระวังเรื่องเอกสารสัญญาที่อาจมีความคลุมเครือ 3. การเงิน คำทำนาย การเงินหมุนเวียนดี มีรายรับเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ขาดสาย โดยเฉพาะท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว จะได้กำไรจากลูกค้าเก่าๆ ที่กลับมาซื้อซ้ำ มีโชคลาภจากผู้ใหญ่เพศหญิง หรือจากความฝัน การเจรจาเรื่องเงินต้องใช้ลูกล่อลูกชน และความอ่อนน้อมจะสำเร็จง่าย ข้อควรระวัง ระวังการใช้จ่ายตามอารมณ์ emotional spending เห็นของสวยงามหรือของลดราคาก็อยากได้ไปหมด อาจทำให้กระเป๋าฉีกได้โดยไม่รู้ตัว และไม่ควรให้ใครยืมเงินในวันนี้เพราะจะได้คืนยาก 4. ความรัก คนโสด มีเสน่ห์แรงมาก เป็นที่หมายปองของคนทั่วไป จะมีคนเข้ามาคุยด้วยหลายคน แต่อาจจะยังไม่มีใครที่จริงจังถึงขั้นพัฒนาความสัมพันธ์ได้ในทันที มักจะเป็นความสัมพันธ์แบบหมาหยอกไก่ หรือเข้ามาเพราะหลงไหลในรูปลักษณ์ภายนอก คนมีคู่ คนรักจะมีความขี้น้อยใจและเรียกร้องความสนใจเป็นพิเศษ ท่านต้องดูแลเอาใจใส่ พูดจาหวานหู และแสดงความรักให้มากกว่าปกติ ความสัมพันธ์จะราบรื่นหากท่านยอมเป็นฝ่ายตามใจ ความเข้าใจ ความรักวันนี้ต้องการการดูแลเหมือนปลูกต้นไม้ ต้องรดน้ำพรวนดิน ใส่ใจทุกรายละเอียด 5. สุขภาพ สุขภาพกาย ให้ระวังโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร กระเพาะอาหาร ท้องอืด ท้องเฟ้อ และโรคภูมิแพ้อากาศ สุขภาพใจ อารมณ์แปรปรวนง่าย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ซึมเศร้า หรือน้อยใจคนรอบข้างได้ง่าย คำแนะนำ ควรหาเวลาทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย เช่น ฟังเพลง ปลูกต้นไม้ หรือสปา เพื่อปรับสมดุลอารมณ์ 6. อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือความใจอ่อนที่ทำให้ท่านแพ้ภัยตัวเอง อาจถูกคนอื่นเอาเปรียบ หรือโยนภาระมาให้ เพราะเห็นว่าท่านปฏิเสธคนไม่เป็น และระวังคำพูดนินทาว่าร้ายจากคนที่ท่านไว้ใจ 7. คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข ด้านการงานและการกระทำ ฝึกความเด็ดขาดในการตัดสินใจ หากต้องเลือกทางเดิน ให้เชื่อสัญชาตญาณแรกของตัวเอง ด้านความรัก อย่าเก็บคำพูดเล็กๆ น้อยๆ ของคนรักมาคิดมาก ให้มองข้ามไปบ้างเพื่อความสบายใจ ด้านการเงิน จดบันทึกรายรับรายจ่ายอย่างเคร่งครัด และตั้งงบประมาณจำกัดการช้อปปิ้ง 8. สรุปภาพรวมดวงประจำวัน ข้อดี ข้อเด่น มีเสน่ห์ เมตตามหานิยมสูง เข้ากับคนง่าย ข้อเสีย ข้อด้อย ขี้หลังเหล ใจอ่อนเกินไป อารมณ์อ่อนไหว สิ่งที่ควรทำ งานบริการ ตกแต่งบ้าน ดูแลผู้ใหญ่ ทำบุญ สิ่งที่ไม่ควรทำ ค้ำประกันให้ใคร ตัดสินใจเรื่องใหญ่ขณะอารมณ์ไม่นิ่ง เลขนำโชค 2 4 6 เลขเสี่ยงโชค 24 42 26 62 เลขเสริมดวง 7 ช่วยเรื่องความอดทน การทำบุญแก้เคล็ด บริจาคน้ำดื่ม ทำบุญลงศพ หรือช่วยเหลือสตรีที่ตกทุกข์ได้ยาก
ดวงรายวันวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2569 สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร 1. ภาพรวม วันนี้ถือเป็นวันของท่านอย่างแท้จริง อิทธิพลของดาวอังคารที่เป็นดาวประจำวันเกิดส่งผลให้พลังงานในตัวท่านพุ่งพล่านถึงขีดสุด เป็นวันที่เต็มไปด้วยความกระตือรือร้น ความกล้าหาญและจิตวิญญาณของนักสู้ ท่านจะรู้สึกว่าไม่มีงานไหนยากเกินความสามารถ พร้อมที่จะพุ่งชนเป้าหมาย เป็นวันแห่งการลงมือทำอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่นั่งฝัน ไอเดียต่างๆ จะเกิดขึ้นในขณะที่ท่านกำลังทำงาน การเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ หรือการบุกเบิกตลาดใหม่ จะมีโอกาสสำเร็จสูงมาก 2. การงาน คำทำนาย การงานจะเข้ามามากและเป็นงานเร่งด่วนที่ต้องแข่งกับเวลา แต่ท่านจะจัดการได้ทันท่วงทีด้วยความสามารถเฉพาะตัว หากท่านทำงานที่ต้องใช้ทักษะเฉพาะทาง ช่างเทคนิค วิศวกร หรือตำรวจทหาร ผลงานในวันนี้จะเข้าตาผู้บังคับบัญชา การสอบแข่งขันหรือการประมูลงาน ท่านจะเป็นตัวเต็งและมีโอกาสชนะสูง คู่แข่งจะทำอะไรท่านไม่ได้ งานเสริมจะเข้ามาแบบปุบปับให้ท่านต้องรีบตัดสินใจรับ ข้อควรระวัง ระวังความใจร้อนวู่วาม และความมั่นใจที่มากเกินไปจนไม่ฟังคำทัดทาน การทำงานร่วมกับผู้อื่นอาจมีปัญหากระทบกระทั่งกันได้ง่าย เพราะฝีปากกล้า 3. การเงิน คำทำนาย ขยันมากได้มาก เงินทองไหลมาเทมาจากการทำงานหนัก การเสี่ยงโชคมีโอกาสได้รับรางวัลใหญ่ หรือได้ลาภลอยจากการเดินทาง การเจรจาต่อรองจะได้เปรียบ แต่เงินที่ได้มามักจะเป็นทุกขลาภคือต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยยาก หรือมีเรื่องตื่นเต้นก่อนถึงจะได้ ข้อควรระวัง มีเกณฑ์กระเป๋ารั่วจากเหตุฉุกเฉิน เช่น ซ่อมรถ อุบัติเหตุ หรือเข้าของเครื่องใช้เสียหาย ต้องสำรองเงินสดไว้เผื่อสถานการณ์เหล่านี้ 4. ความรัก คนโสด จะได้เจอคนถูกใจในสถานการณ์ที่คาดไม่ถึง เช่น ขณะเดินทาง หรือในงานสังคมที่มีคนเยอะๆ คนที่เข้ามาจะเป็นคนเปิดเผย ตรงไปตรงมา และรุกหนักจนท่านตั้งตัวไม่ทัน มีโอกาสสานสัมพันธ์อย่างรวดเร็ว คนมีคู่ เป็นวันลิ้นกับฟัน อาจมีการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง แต่ก็เป็นการทะเลาะเพื่อปรับความเข้าใจ หรือทะเลาะแก้เซ็ง สุดท้ายจะจบลงด้วยดี ความสัมพันธ์มีความร้อนแรงและตื่นเต้น หากชวนกันไปทำกิจกรรมลุยๆ จะช่วยกระชับรักได้ดี ความเข้าใจ ให้ระวังคำพูดเวลาโกรธ เพราะคำพูดของท่านในวันนี้เปรียบเสมือนใบมีดโกนที่บาดลึก 5. สุขภาพ สุขภาพกาย ให้ระวังอุบัติเหตุ ฟกช้ำดำเขียว ของมีคมบาด หรืออุบัติเหตุทางรถยนต์ ใจร้อนขับรถเร็ว สุขภาพใจ หงุดหงิดง่าย ใจร้อน โมโหร้าย ต้องพยายามดึงสติกลับมาให้เร็วที่สุด คำแนะนำ ควรไปออกกำลังกายหนักๆ เพื่อระบายพลังงานส่วนเกินออกไป จะช่วยให้นอนหลับสบายขึ้น 6. อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือความประมาท การทำอะไรที่รวดเร็วเกินไป อาจทำให้เกิดข้อผิดพลาดร้ายแรงได้ โดยเฉพาะงานเอกสารหรือการคำนวณตัวเลข 7. คำแนะนำ แนวทางการปรับแก้ไข ด้านการงานและการกระทำให้นับ 1-10 ก่อนที่จะพูดอะไรออกไปเมื่อรู้สึกโกรธ และตรวจสอบงานสองรอบก่อนส่ง ด้านความรักให้ใช้ความจริงใจเข้าหา ลดความแข็งกร้าวลง ด้านการเงิน หลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเกินไป หรือการพนันขันต่อที่ท่านเสียเปรียบ 8. สรุปภาพรวมดวงประจำวัน ข้อดีข้อเด่น พลังงานล้นเหลือ สู้งาน แก้ปัญหาเก่ง ข้อเสียข้อด้อย ใจร้อน มุทะลุ เสี่ยงอุบัติเหตุ สิ่งที่ควรทำ ลุยงานยาก ออกกำลังกาย แข่งขันกีฬา สิ่งที่ไม่ควรทำ ขับรถเร็ว ทะเลาะวิวาท ใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา เลขนำโชค 3 5 8 เลขเสี่ยงโชค 35 58 83 30 เลขเสริมดวง 1. ช่วยเรื่องเกียรติยศ การทำบุญแก้เคล็ด ถวายสังฆทานที่มีมีดโกน หรือกรรไกรตัดเล็บ และบริจาคโลหิต ดวงรายวันวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2569 สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ 1. ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่วาจาเป็นเอก ไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวันหรือพุธกลางคืน พลังแห่งการสื่อสาร ดาวพุธ4จะทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ สมองของท่านจะแล่นเร็วมาก มีไหวพริบปฏิภาณในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเยี่ยม เป็นวันที่เหมาะแก่การเจรจาธุรกิจ การค้าขาย การเขียน หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ข้อมูลข่าวสารจะหลั่งไหลเข้ามาให้ท่านได้ใช้ประโยชน์ การเดินทางระยะใกล้ๆ จะนำโชคลาภมาให้ 2. การงาน คำทำนาย ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการพูด การเขียน นายหน้า ตัวแทนประกันภัย หรือครูอาจารย์ วันนี้จะรุ่งโรจน์มาก ท่านสามารถโน้มน้าวใจคนให้เชื่อถือและคล้อยตามได้ง่าย ปัญหาที่ยืดเยื้อมานานจะจบลงได้ด้วยการเจรจาของท่าน การวางแผนงานหรือกลยุทธ์ใหม่ๆ จะได้รับการยอมรับ ธุรกิจส่วนตัวด้านการขนส่งหรือการสื่อสารจะมียอดขายดีขึ้น ข้อความระวัง ระวังความฉลาดแกมโกง หรือการใช้เล่ห์เหลี่ยมมากเกินไปอาจทำให้เสียเครดิตได้ และระวังข้อมูลสำคัญรั่วไหล หรือเอกสารสัญญาผิดพลาด 3. การเงิน คำทำนาย การเงินคล่องตัวดีมาก ปากพารวย ยิ่งพูดเยอะยิ่งได้เงินเยอะ มีเกณฑ์ได้รับค่านายหน้า ค่าคอมมิชชั่น หรือเงินปันผลจากการลงทุน การค้าขายได้กำไรดี แต่เงินที่ได้มามักจะอยู่ไม่นาน เพราะท่านมีเรื่องต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับการสังคม การเดินทาง หรืออุปกรณ์สื่อสาร ข้อควรระวัง ระวังถูกหลอกลวงทางออนไลน์ หรือเสียรู้คนที่มีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆพอกัน 4. ความรัก คนโสด มีโอกาสได้พบรักผ่านสื่อออนไลน์ หรือแอปพลิเคชันหาคู่ คนที่เข้ามาจะเป็นคนคุยเก่ง สนุกสนาน แต่อาจจะยังไม่ค่อยจริงจัง หรือมีความเจ้าชู้เล็กน้อย ต้องดูใจกันไปยาวๆ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ราบรื่นดี เพราะมีการพูดคุยปรึกษาหารือกันตลอดเวลา เป็นคู่คิดคู่มิตรที่ช่วยกันทำมาหากิน แต่อาจจะขาดความโรแมนติกไปบ้าง ให้ระวังคำพูดเหน็บแนมที่อาจทำให้คนรักน้อยใจ ความเข้าใจ ความรักต้องการความจริงใจ ไม่ใช้คำพูดสวยหรู การกระทำสำคัญกว่าคำสัญญา 5. สุขภาพ สุขภาพกาย ให้ระวังเรื่องระบบทางเดินหายใจ ภูมิแพ้ เจ็บคอ ร้อนใน และอาการปวดเมื่อยที่บ่าและไหล่ สุขภาพใจ สมองทำงานหนักเกินไปจนนอนไม่หลับ หรือมีความคิดฟุ้งซ่านวิตกกังวล คำแนะนำ ควรหาเวลาพักสมอง งดเล่นโซเชียลมีเดียก่อนนอน 6. อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือ ความโลเล เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ไม่มีความแน่นอน ทำให้คนรอบข้างสับสน และการรับปากพล่อยๆ จะนำความเดือดร้อนมาให้ในภายหลัง 7. คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข
ด้านการงานและการกระทำให้ยึดถือสัจจะรักษาคำพูด เมื่อรับปากแล้วต้องทำให้ได้ ด้านความรักให้ความสำคัญกับการฟังคู่รักให้มากขึ้น ไม่ใช่เอาแต่พูดฝ่ายเดียว ด้านการเงิน ตรวจสอบเอกสารทางการเงินให้ละเอียดทุกครั้งก่อนเซ็นชื่อ 8. สรุปภาพรวมดวงประจำวัน ข้อดีข้อเด่น ฉลาด เจรจาเก่ง ปรับตัวได้ทุกสถานการณ์ ข้อเสียข้อด้อย โลเล พูดมากเกินไป ขาดความน่าเชื่อถือในบางครั้ง สิ่งที่ควรทำ เจรจาธุรกิจ ค้าขาย เรียนภาษา เขียนงาน สิ่งที่ไม่ควรทำ นินทาว่าร้ายผู้อื่น รับปากส่งเดช เลขนำโชค 4 2 5 เลขเสี่ยงโชค 42 24 45 54 เลขเสริมดวง 8 ช่วยเรื่องไหวพริบและความทันคน การทำบุญแก้เคล็ด ถวายหนังสือสวดมนต์ ปล่อยปลา หรือทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา
ดวงรายวันวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2569 สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี 1. ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่เปี่ยมด้วยปัญญาและบารมี ท่านจะรู้สึกสงบ เยือกเย็น และมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์พร้อม พลังของดาวพฤหัสบดี 5 ส่งผลให้ท่านเป็นที่เคารพนับถือของผู้คนรอบข้าง ปัญหาต่างๆ จะคลี่คลายลงได้ด้วยสติปัญญาความดีของท่าน เป็นวันที่เหมาะแก่การทำบุญ เข้าหาผู้ใหญ่ หรือศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ความสำเร็จในวันนี้จะมาในรูปแบบของความมั่นคงและยั่งยืน ไม่ใช่โชคลาภฉาบฉวย 2. การงาน คำทำนาย การงานมีความก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดี ผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดูและคอยสนับสนุน หากมีปัญหาติดขัด ให้เข้าหาเจ้านายหรือผู้เชี่ยวชาญ จะได้รับคำแนะนำที่ดี งานด้านวิชาการ กฎหมาย การแพทย์ หรือการสอนจะประสบความสำเร็จอย่างสูง ท่านจะมีโอกาสได้รับผิดชอบโครงการสำคัญที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะตัว เพื่อนร่วมงานให้ความเกรงใจ ข้อควรระวัง ความยึดมั่นในหลักการหรือทฤษฎีมากเกินไป อาจทำให้ท่านดูเป็นคนหัวแข็ง และปรับตัวยากในสายตาคนรุ่นใหม่ ไม่ควรตัดสินคนอื่นด้วยมาตรฐานของตัวเอง 3. การเงิน คำทำนาย การเงินมั่นคงดีมาก รู้จักเก็บ รู้จักใช้ มีวินัยทางการเงินเยี่ยม มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือได้รับมรดกตกทอด การลงทุนในกองทุนรวม หุ้นปันผล หรืออสังหาริมทรัพย์ระยะยาว จะให้ผลตอบแทนที่ดี ข้อควรระวัง ระวังการถูกเบียดเบียนเรื่องเงินจากญาติพี่น้อง หรือต้องเสียเงินช่วยเหลือสังคมและงานกุศลจำนวนมาก 4. ความรัก คนโสดจะได้พบรักกับคนดี มีศีลธรรม หรือเป็นผู้ใหญ่กว่า อาจเจอกันในสถานศึกษา วัด หรือสถานที่ราชการ ความสัมพันธ์จะเริ่มต้นจากความศรัทธาและความเคารพซึ่งกันและกัน พัฒนาไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคง คนมีคู่ ความรักราบรื่น เป็นคู่บุญคู่บารมีที่ส่งเสริมกันและกัน ช่วยกันทำมาหากินและสร้างครอบครัว แต่อาจจะดูจืดชืดไปบ้างเพราะขาดความตื่นเต้น ท่านควรหาเวลาเติมความหวานให้ชีวิตคู่บ้าง ความเข้าใจ ความรักคือการให้เกียรติและการให้อภัย ซึ่งท่านทำได้ดีอยู่แล้ว 5. สุขภาพ สุขภาพกาย สุขภาพแข็งแรงดี แต่อาจมีอาการปวดหลัง ปวดเอว หรือปวดตามข้อต่อเนื่องจากการนั่งทำงานนานเกินไป สุขภาพใจ จิตใจผ่องใส สงบ มีสมาธิดี เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม คำแนะนำ ควรยืดเหยียดกล้ามเนื้อระหว่างวัน และหาเวลาเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิ 6. อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือ ความเครียดและความคาดหวัง ท่านอาจกดดันตัวเองและคนรอบข้าง ให้เป็นไปตามมาตรฐานที่วางไว้ จนทำให้บรรยากาศตึงเครียด 7. คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข ด้านการงานและการกระทำให้ยืดหยุ่นบ้างตามสถานการณ์ รู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาว ด้านความรัก ลดความเป็นครูหรือผู้ปกครองลง แล้วเป็นเพื่อนคู่คิดให้มากขึ้น ด้านการเงิน วางแผนการออมเงินเพื่อเกษียณอายุอย่างจริงจัง 8. สรุปภาพรวมดวงประจำวัน ข้อดี ข้อเด่น มีสติปัญญาดี ผู้ใหญ่เมตตา ประสบความสำเร็จมั่นคง ข้อเสีย ข้อด้อย เครียดง่าย ยึดติดในหลักการ ขาดความยืดหยุ่น สิ่งที่ควรทำ ไหว้พระทำบุญ ศึกษาหาความรู้ ปรึกษาผู้ใหญ่ สิ่งที่ไม่ควรทำ ทำผิดศีลธรรม ดูถูกความคิดผู้อื่น เลขนำโชค 5 1 9 เลขเสี่ยงโชค 51 19 59 15 เลขเสริมดวง 3 ช่วยเรื่องความกล้าหาญในการลงมือทำ การทำบุญแก้เคล็ด ถวายสังฆทานยา ห่มผ้าพระประธาน หรือร่วมสร้างโบสถ์วิหาร
ดวงรายวันวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2569 สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ 1. ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ความสุขและความบันเทิงจะเข้ามาเติมเต็มชีวิต พลังของดาวศุกร์ 6 ส่งผลให้ท่านมีอารมณ์สุนทรี รักสวยรักงาม และมีความคิดสร้างสรรค์เป็นเลิศ โลกดูสดใสและน่าอยู่ขึ้น เป็นวันที่เหมาะแก่การเข้าสังคม พบปะสังสรรค์ หรือทำกิจกรรมที่ให้ความเพลิดเพลินเจริญใจ การเจรจาธุรกิจในวันนี้จะสำเร็จได้ง่าย หากใช้บรรยากาศที่ผ่อนคลาย และการดูแลต้อนรับที่ดี 2. การงาน คำทำนาย งานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ บันเทิง ความสวยความงาม ออกแบบตกแต่ง หรือการตลาดจะโดดเด่นและทำผลงานได้ดีเยี่ยม ท่านจะมีไอเดียใหม่ๆ ที่แปลกแหวกแนวและสวยงาม เพื่อนร่วมงานให้ความร่วมมือดี บรรยากาศในที่ทำงานมีความเป็นกันเอง งานเสริมเกี่ยวกับการขายของสวยงาม เสื้อผ้า เครื่องประดับ จะขายดีเป็นน้ำเทน้ำท่า
ข้อควรระวัง ระวังความขี้เกียจหรือรักสบายเกินไป จนผัดวันประกันพรุ่งทำให้งานเสร็จไม่ทันกำหนด และระวังเรื่องชู้สาวในที่ทำงานที่อาจนำปัญหามาให้ 2. การงาน คำทำนาย การเงินสะพัดมาก หาเงินง่าย ใช้เงินคล่อง มีรายรับเข้ามาหลายทาง แต่รายจ่ายก็เยอะพอสมควร ส่วนใหญ่หมดไปกับกินเที่ยวช้อปปิ้ง และดูแลตัวเอง การลงทุนในของสะสม งานศิลปะ หรือทองคำจะทำกำไรได้ดี ข้อควรระวัง ระวังการใช้เงินเกินตัว overspending เพราะหลงไหลในโปรโมชั่น หรือของมันต้องมี อาจทำให้หมุนเงินไม่ทันในช่วงปลายเดือน 4. ความรัก คนโสด เนื้อหอมมาก มีคนเข้ามาจีบหลายคน ทั้งคนโสดและคนมีเจ้าของ ท่านจะมีตัวเลือกให้เลือกเยอะ จนอาจเกิดอาการรักพี่เสียดายน้อง มีโอกาสเจอสายเปย์ที่พร้อมทุ่มเทให้ คนมีคู่ ความรักหวานชื่น มีความโรแมนติกสูง แฟนจะเอาใจใส่และมีของขวัญมาเซอร์ไพรส์ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนแต่งงานหรือฮันนีมูน ความเข้าใจ ความรักไม่ใช่แค่เรื่องความสนุกตื่นเต้น แต่ต้องมีความรับผิดชอบร่วมกันด้วย 5. สุขภาพ สุขภาพกาย ให้ระวังเรื่องน้ำหนักตัวขึ้น โรคอ้วน เบาหวาน และโรคที่เกิดจากการดื่มกินสังสรรค์ รวมถึงโรคทางเพศสัมพันธ์ สุขภาพใจ จิตใจร่าเริงแจ่มใส แต่อาจจะฟุ้งซ่านเรื่องความรัก หรือหมกมุ่นในกิเลส คำแนะนำ ควบคุมอาหาร ลดของหวานและของมัน ออกกำลังกายเบาๆ 6. อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือ ความหลงไหลได้ปลืม ไปกับภาพลวงตา หรือการมองโลกในแง่ดีเกินไปจนขาดความระมัดระวังภัยอันตราย 7. คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข ด้านการงานและการกระทำ แบ่งเวลาเล่นกับเวลาทำงานให้ชัดเจน อย่าให้เสียงานเสียการ ด้านความรัก ชัดเจนในความสัมพันธ์ อย่าให้ความหวังใครพร่ำเพรื่อ ด้านการเงิน เก็บออมก่อนใช้เสมอ และห้ามพกบัตรเครดิตไปเดินห้าง 8. สรุปภาพรวมดวงประจำวัน ข้อดีข้อเด่น มีความสุข สมหวังในรัก การเงินคล่องตัว มีเสน่ห์ ข้อเสีย ข้อด้อย ฟุ้งเฟื่อย ขี้เกียจ เจ้าชู้ สิ่งที่ควรทำ สังสรรค์ ปาร์ตี้ ดูแลความงาม ทำบุญ สิ่งที่ไม่ควรทำ หมกมุ่นในกามารมณ์ ใช้เงินฟุ้งเฟื่อย เลขนำโชค 6 3 5 เลขเสี่ยงโชค 63 35 56 65 เลขเสริมดวง 2. ช่วยเรื่องความเมตตาเอ็นดู การทำบุญแก้เคล็ด ถวายดอกไม้หอม ของหอม เสื้อผ้า หรือทำบุญช่วยเหลือเด็กกำพร้า
ดวงรายวันวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2569 สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ 1. ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ต้องใช้อดทนและความเพียรพยายามสูง พลังของดาวเสาร์ทำให้ท่านต้องแบกรับภาระหน้าที่หนักอึ้ง มีความกดดันและความเครียดเข้ามา แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นวันที่ท่านจะแสดงศักยภาพความแข็งแกร่งให้โลกเห็น ความสำเร็จในวันนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่มาจากหยาดเหงื่อแรงกายของท่านเอง ปัญหาเก่าๆที่หมักหมมจะถูกรื้อขึ้นมาแก้ไขให้เสร็จสิ้น เป็นวันแห่งการวางรากฐานชีวิตที่มั่นคง 2. การงาน คำทำนาย ท่านจะได้รับมอบหมายงานยาก งานหิน หรืองานที่คนอื่นไม่อยากทำ แต่ท่านจะทำได้สำเร็จและได้รับคำชื่นชมในภายหลัง ต้องใช้ความรอบคอบและละเอียดถี่ถ้วนอย่างมาก ระวังปัญหากับเพื่อนร่วมงานที่ทัศนคติไม่ตรงกัน หรือถูกผู้ใหญ่ตำหนิแบบไม่มีเหตุผล ขอให้อดทนและก้มหน้าก้มตาทำหน้าที่ของตนเองไป ผลงานจะเป็นเครื่องพิสูจน์ ข้อควรระวัง อย่าเก็บเอาคำวิจารณ์มาบั่นทอนกำลังใจ และระวังการทำงานหนักจนลืมดูแลสุขภาพ 3. การเงิน คำทำนาย การเงินค่อนข้างตึงตัว มีรายจ่ายรออยู่เพียบ ทั้งหนี้สินเก่า ค่าผ่อนบ้าน ผ่อนรถ หรือค่าใช้จ่ายในครอบครัว แต่ท่านยังสามารถประคองตัวไปได้ ไม่ถึงกับขัดสน โชคลาภมาจากของเก่า ที่ดิน หรือทะเบียนรถเก่าๆ ข้อควรระวัง งดการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงทุกชนิด และไม่ควรค้ำประกันการกู้ยืมให้ใครเด็ดขาด เพราะมีเกณฑ์จะเดือดร้อนแทน 4. ความรัก คนโสด ความรักยังไม่ค่อยสดใส คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่มีตำหนิ เป็นม่าย หรือมีอายุมากกว่ามาก ซึ่งต้องใช้เวลาในการศึกษานิสัยใจคอกันนานกว่าจะคลิกกัน คนมีคู่ บรรยากาศในครอบครัวดูเคร่งเครียด ต่างฝ่ายต่างมีเรื่องให้คิดมาก จนละเลยความรู้สึกของกันและกัน ระวังความเย็นชาและความห่างเหิน ความเข้าใจ ความรักต้องการความเข้าใจและความเห็นใจในยามลำบาก คู่ชีวิตที่ดีคือคนที่อยู่เคียงข้างกันในวันที่ทุกข์ที่สุด 5. สุขภาพ สุขภาพกาย ระวังโรคกระดูกและข้อ ปวดหลัง ปวดเข่า โรคผิวหนังเรื้อรัง และโรคเครียดลงกระเพาะ สุขภาพใจ วิตกกังวล คิดมาก มองโลกในแง่ร้าย มีความทุกข์ใจลึกๆ คำแนะนำ ควรหาเวลาพักผ่อน ปล่อยวาง อย่ายึดติดกับอดีต และไปนวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อ 6. อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือความแบกโลก ท่านมักจะเก็บทุกเรื่องมาคิดคนเดียว ไม่ยอมระบายให้ใครฟัง จนกลายเป็นระเบิดเวลาทางอารมณ์ 7. คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข ด้านการงานและการกระทำ รู้จักแบ่งงานให้ผู้อื่นบ้าง อย่าทำคนเดียวทั้งหมด ด้านความรัก เปิดใจคุยถึงปัญหาและความรู้สึกจริง ๆ กับคู่รัก ด้านการเงิน วางแผนการชำระหนี้อย่างระบบ เพื่อลดความกังวล 8. สรุปภาพรวมดวงประจำวัน ข้อดีข้อเด่น อดทน แข็งแกร่ง รับผิดชอบสูง งานสำเร็จมั่นคง ข้อเสีย ข้อด้อย เครียด เก็บกด แบกภาระหนักเกินไป สิ่งที่ควรทำ ทำงานหนัก สะสางปัญหาเก่า ปลูกต้นไม้ใหญ่ ทำบุญ สิ่งที่ไม่ควรทำ ท้อแท้ คิดลบ สร้างหนี้เพิ่ม เลขนำโชค 780 เลขเสี่ยงโชค 78 87 70 07 เลขเสริมดวง 4 ช่วยเรื่องการเจรจาผ่อนหนักเป็นเบา การทำบุญแก้เคล็ด หลังห้องน้ำวัด บริจาคไม้กวาด อุปกรณ์ทำความสะอาด หรือบริจาคกระเบื้องมุงหลังคา
ดวงรายวันวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2569 สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ 1. ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ท่านจะรู้สึกถึงพลังอำนาจความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้นอย่างชัดเจน อิทธิพลของดวงอาทิตย์ ดาวประจำวันเกิดของท่าน ส่งผลถึงดาวอังคาร ดาวประจำวันเกิดของท่านทำให้เกิดคู่มิตรที่ส่งเสริมเรื่องความสำเร็จจากการลงมือทำ เป็นจังหวะที่ดีที่สุดในการประกาศจุดยืน การแสดงความเป็นผู้นำ หรือการเริ่มโปรเจกต์ที่ท่านต้องเป็นคนคุมเกมเองทั้งหมด ท่านจะมีความคิดสร้างสรรค์ในการวางระบบระเบียบใหม่ๆ ที่คนรอบข้างคาดไม่ถึง ความรู้สึกในวันนี้คือความมั่นใจที่เปี่ยมล้น พร้อมที่จะชนกับทุกปัญหา แต่ต้องระวังความใจร้อนที่อยากจะเห็นผลลัพธ์ทันทีทันใด อาจทำให้ลูกน้องหรือคนรอบข้างตามท่านไม่ทัน 2. การงาน คำทำนาย การงานในวันนี้โดดเด่นในเรื่องของการบริหารจัดการและการตัดสินใจ หากท่านเป็นหัวหน้างาน วันนี้คือวันที่ท่านจะได้โชว์ศักยภาพเต็มที่ การสั่งการของท่านจะได้รับความร่วมมือดี แม้จะมีแรงกดดันสูง แต่ท่านจะควบคุมสถานการณ์ได้ โอกาสทางการงานใหม่ๆ จะเข้ามาในรูปแบบของงานที่ท้าทาย หรืองานที่คนอื่นทำไม่ได้แล้วส่งต่อมาให้ท่าน หากเป็นพนักงานประจำจะมีโอกาสได้นำเสนอผลงานต่อผู้ใหญ่ ซึ่งผลงานนั้นจะเข้าตากรรมการอย่างจัง งานเสริมหรืออาชีพที่ 2 มีเกณฑ์ก้าวหน้า โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี หรือการเป็นที่ปรึกษา ข้อควรระวัง ระวังการใช้อำนาจที่มากเกินไปจนดูเป็นเผด็จการ และระวังคำพูดที่ตรงไปตรงมาจนทำร้ายจิตใจเพื่อนร่วมงานโดยไม่รู้ตัว 3. การเงิน คำทำนาย การเงินอยู่ในเกณฑ์ขาขึ้น มีรายรับเข้ามาหลายช่องทาง ทั้งจากงานประจำและงานพิเศษ การติดต่อเจรจาเรื่องผลประโยชน์ เงินกู้ หรือการทวงหนี้จะประสบความสำเร็จดีเยี่ยม ท่านมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนโตจากการลงทุนระยะยาวที่เคยทำไว้ หรือได้โชคลาภจากผู้ชายที่มีอายุมากกว่า ข้อควรระวัง ถึงแม้เงินจะเข้าเยอะ แต่กิเลสในการใช้จ่ายเพื่อเสริมบารมีหรือหน้าตาทางสังคมก็สูงตามไปด้วย ระวังการจ่ายเงินเพื่อเลี้ยงดูปู่เสือคนอื่นจนเกินตัว 4. ความรัก คนโสดมีโอกาสพบรักจากการทำงาน หรือการติดต่อประสานงาน คนที่เข้ามามักเป็นคนเก่ง มีความเป็นผู้นำสูง หรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานดี แต่อาจจะเป็นคนอีโก้จัดพอสมควร แนวโน้มความสัมพันธ์คือการแข่งขันกันจีบ หรือเริ่มต้นจากการเป็นคู่กัดแล้วพัฒนาเป็นคู่รัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์ค่อนข้างร้อนแรง ต่างฝ่ายต่างเก่งและมีความคิดเป็นของตัวเอง วันนี้ต้องระวังการเอาชนะคะคานกันด้วยเหตุผล ควรเปลี่ยนบรรยากาศพากันไปทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ หรือช่วยกันวางแผนอนาคต จะทำให้ความรักดูมีความหวังและมั่นคงมากขึ้น ความเข้าใจ ควรปรับลดทิฐิลง และเติมความหวานด้วยคำชมเชยซึ่งกันและกัน 5. สุขภาพ สุขภาพกาย ระวังอาการปวดศีรษะ ไมเกรน ความดันโลหิตสูง และสายตาที่ล้าจากการจ้องหน้าจอนานๆ สุขภาพใจ จิตใจมุ่งมั่นแต่แฝงความเครียดลึกๆ ให้ระวังภาวะเบิร์นเอาท์หรือการแบกรับความคาดหวังไว้สูงเกินไป คำแนะนำ ควรหาเวลาพักสายตาทุกชั่วโมง และดื่มน้ำให้มากๆ เพื่อลดอุณหภูมิในร่างกาย 6. อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคสำคัญคืออัตตา หรือความเชื่อมั่นในตัวเองที่สูงเกินไป จนปิดกั้นการรับฟังความคิดเห็นผู้อื่น อาจทำให้ท่านพลาดรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่สำคัญไป และระวังคนขี้อิจฉาที่จะคอยเลื่อยขาเก้าอี้ท่านในที่ลับ 7. แนวทางการปรับแก้ไข ด้านการงานและการกระทำให้เปิดใจรับฟังข้อเสนอแนะของลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงาน แม้ว่าท่านจะไม่เห็นด้วยในตอนแรก แต่ลองนำมาพิจารณาดู อาจเจอทางออกที่ดีกว่า ด้านความรัก ให้ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว หากคนรักร้อนมา ท่านต้องเย็นให้ได้ดังน้ำ ด้านการเงิน แบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญหรือบริจาคเพื่อลดทอนความแรงของดวงดาว และเป็นการแก้เคล็ดเรื่องไร้จ่าย 8. สรุปภาพรวมดวงประจำวัน ข้อดีข้อเด่น มีความเป็นผู้นำสูงมาก ทำงานสำเร็จ ได้รับการยกย่อง ข้อเสีย ข้อด้อย ใจร้อน เชื่อมั่นตัวเองเกินไปจนดูแข็งกระด้าง สิ่งที่ควรทำ นำเสนอโปรเจกต์ใหม่ ตัดสินใจเรื่องสำคัญ ออกกำลังกาย สิ่งที่ไม่ควรทำ ขัดแย้งกับผู้มีอำนาจเหนือกว่า เซ็นสัญญาโดยไม่อ่านละเอียด เลขนำโชค 1 4 6 เลขเสี่ยงโชค 1 4 4 6 6 1 1 9 เลขเสริมดวง 5 ช่วยเรื่องสติปัญญา การทำบุญแก้เคล็ด เติมน้ำมันตะเกียง ถวายเทียนพรรษา หรือบริจาคค่าไฟวัด